ไปไปครับผมในวันนี้นะครับ อยู่กับผมครับแหล่ CHANNEL ครับ เดี๋ยวสิมารีวิวจังหวะบล็อก R เจ็ดสิบ ครับ เป็นคลิปรีวิวเฮ็ดไปก่อนแล้วครับ มันบ่ค่อยมีผู้เบิ่งก็เลยถ่ายใหม่ครับ รอบนี้จังหวะก็เฮ็ดใหม่แล้วครับเพราะช่วงนั้นนี่พันได้ก้าวร้าวปานใดนะครับ ครับ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับก่อนสิใช้นี่เราต้องเสียบปลั๊กก่อนครับ ซึ่งปลั๊กผมก็เสียบแล้วเรียบร้อยครับ ปุ่มเปิดที่อยู่หม้องนี้นะครับ อันดับแรกต้องมาปุ่มเปิดก่อนเออไทยเห็นปุ่มเปิดเด้อ กดไปครับ แล้วจอมันก็สิขึ้นครับ นี่ครับ จอล้วนครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มกลับบ้านเก่าแล้วครับ เอ่อ เดี๋ยวสิมา แนะนำปุ่มที่ได้ใช้ ดูๆกันนะครับ เอ่อกล้องกล้องเนี้ยมาเบื้องทางนี้ อันนี้นะครับ tempo ครับ มันจะเป็น ย่ำย่ำห่อสี เลือก tempo ว่าสิเล่นเท่าใดนะครับก็กดตัวนี้ครับ นี่เราก็ไทยมันเห็นจอไหมเนาะเออ จอมันเป็นจั่งซี้นะครับ สมมุติว่าเราอยากได้เราสิเล่นร้อยสามห้าเรากดร้อยสามห้าครับเราก็กด tempo กลับคือเก่ามันก็สิกลับมาหน้าที่เล่นคือเก่าครับ อันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทครับ ปุ่มเล่นกับปุ่มหยุดครับ กดเล่นครับ นี่กดหยุดครับ พวกนี้สิใช้ในการบันทึกนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ฮอดคลิปบันทึกเดี๋ยวผมสิมา บอกนะครับว่าใช้จั่งใด ไม่จังว่าที่ใช้อยู่ ประจำนี่ครับ ก็สิมีบ่หลายครับ นี่สิเป็นเราเริ่มจาก ใส่น้ำเพียงสาก่อนนะครับ เพียงสาผมสิตั้งไว้เลขหกสิบแปดครับ นี่เป็นเสียงนับซื่อๆครับ ต่อไปก็สิเป็นเสียง เพื่อทรงนะครับ อันต่อไปนี่ก็สิเป็นจังหวะ โบเลโรนะครับ คิดว่าเขาสิเอิ้นว่าจั่งซี้แหละครับ ผมก็บ่รู้คือกัน ผมก็บ่โอ้ยอย่าหัวเลย ผมก็บ่รู้ว่าเสียงมันสิดังค่อยดังแรงนะครับ ว่าผมใช้ เครื่องชุดมินิครับมื้อนี้นี่เบิ่งเครื่องชุดมินิเด้อ ครับมินิครับอ้าวกลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ นี่สิเป็น จังหวะโบเลโรนะครับ ส่วนหลายผมใช้แต่อันนี้อันเดียวครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ น่าสิได้ยินอยู่แล้วครับ ต่อไปนี้ก็สิเป็น จังหวะสามช่านะครับ ที่ใช้บ่อยๆก็สิเป็นอันนี้ครับ ครับ จังหวะหมอลำ สองสี่ครับ ดิสโก้นะครับ ก็สิมี มีประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ที่ว่า มีคนถามครับว่าเวลาสองสี่นี่ ถ้าบ่ใส่ฟุตสวิตช์สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ผมก็สิ เอาเอาโทรศัพท์มายืมเปิดเพลงอันนี้นะ บ่ตัดเด้อครับคลิปมื้อนี้บ่ตัดครับ ให้ได้ นาทีหลายๆเนี่ย ใช่ล่ะ YouTube มื้อนี้วันนี้ไม่สอนนะครับ จะมาแนะนำครับผม ใส่ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่กับเพลงก็แล้วแต่นะครับ หนังแห้งบ่ได้โทรศัพท์ เพลงนี้เทมโปสิอยู่ที่ร้อยแปดนะครับ
หมอลำโบราณ
เดี๋ยวให้ฟังร้อง เขาก็กดเทมโปก่อนนะครับแล้วก็มากดร้อยแปดครับ แล้วกดกลับขึ้นครับ อันนี้อยู่ที่จังหวะหมอลำเลยนะครับ
ย่านคนบ่าไม่
เดี๋ยว เสียงเป็นไรแห้งครับอ่ะ มันสิอยู่ประมาณเท่านี้
คนตำต่อยน้ำตาหน่อยนางแนมเจ้ายิ้มย้ำอายเป็น
ใส่ละเป็นคนแพ้
แล้วแต่อายตายยืนเธอเลอ มันสิทธิ์ของเธอ จะเลือกเอา
ถ้ามันเป็นสองท่อนนะครับก็ปล่อยเลยนะครับ
ทำใจได้
เป็นสองท่อนมันสิมันสิเข้าเองครับ
ทำใจได้เจ็บปวดปานใดก็ทนได้คือเก่า
แต่ว่าท่อนต่อไปนี่ มันสิเป็นท่อนเดียวนะครับ นี่ครับกดกลับครับ
หัวใจ
แล้วก็กดกลับขึ้นครับ มันก็สิเข้าคือเก่าครับ
แต่มอง
สำหรับผมสิใช้แบบนี้เป็นประจำนะครับ แต่ว่าผู้อื่นนี่เพิ่นอาจสิ ใช้ฟุตสวิตช์เหยียบหยุดครับ อันนั้น ผม ผมก็ ใช้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ถนัดเท่าอันนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ มี แนวมาแนะนำส่ำนี้แหละครับแล้วคลิปต่อไปนี้ผมสิเฮ็ดเป็น คลิปแนะนำการสร้างจังหวะนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ด้วยครับผม ตอนนี้ช่องใกล้สิ สองแสนแล้วครับ หมดใกล้สิสองแสนแล้วแต่ซื้อของมาอยู่นี่ สวัสดีครับผมปิดปิด หยุดเมีย